อันนี้คือข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของอำเภอบุณฑริกนะครับ ขออนุญาตนำเสนอเท่านี้ครับ
ขอขอบใจนำทางท่านไสวัตร และสร้างความฮักความแพงต่อกัน ระหว่างพี่ระหว่างน้อง ระหว่างสองชาติ มันถูกปล่อยเข้าไปใน บ่ให้มี
นะครับ ครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับที่ได้มาหารือกันนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็ดีอกดีใจนะครับ ในฐานะผู้ปกครองของตำบลคอแลนนะครับ ในมื้อนี้นะครับ มาร่วมนะครับ เพราะว่าผมก็ติดตามมาอยู่ตลอดนะครับ 3 มื้อนะครับ ที่มานะครับ อยู่นะครับ ติดตามนะครับ เป็นกันอยู่นะครับ ขึ้นมายามใดก็พ้อกันนะครับ ก็คือมาสร้างนะครับ ที่พักหรือว่าที่สร้างว่าที่มีการประชุมสัมมนานะครับ มาปรับที่นะครับ หลายๆ อย่างนะครับ ได้พาลูกน้องนะครับ ผู้ซอยลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับ
มา มา นั่งมา
ว่าได้ตามกัน
ได้สายสะพายเลยได้มานี่ใช่ป่ะ ผมมาได้สายสะพายเลยก็ท่านรองเจ้าเมืองพาทำสายสะพายนี่ก็เลยได้สายสะพายเลยนะ โอ้ย
นี่มานั่งพี่ นั่งแค่กอเพชร
ผู้ใหญ่
บ้านเสียไปใช้เบิด
คนกล้องใหญ่มาก
หลายบาท สูดแห้งๆ ในเด้อค่ะ ใช้แต่ดับก็ตก
ความบ้านเฮาเด้อ กดให้แน่นี่ สารวัตร เบิ่งให้ผมนั่น
พ่อ เดี๋ยวผูกแขนก่อนพ่อ อย่าฟ้าว โยกก่อน โยกก่อน เดี๋ยวเสียงสิบ่ดี ว้าว
ทางเงินน้ำเพิงเฮาเด้ น้ำเพิง น้ำเพิงเด้ น้ำเพิงหน้า น้ำเพิงหอม ทุกวันนี่หอม เห็นได้ไง ย่านบ่แม่นน้ำที่น่ะ ง่ายๆ เป็นผู้เย็นนะ ง่ายๆ เป็นผู้เย็นนะ เอาเลยบาดนี้
มาละ น้ำเราอยู่ไผบ่มา
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
น้ำ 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 เสียงดี
ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ยังบ่ดีหรอก เมื่อยเป็นผู้ครับ
ดี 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 ดี
งูอยู่ในบ้าน กูสีใส่คนบ้าน บ้านเนี่ยเขาเป็นสีแดงกาย สัพพะโรคระงับ สัพพะภัยระงับ สัพพะเคราะห์ระงับ สัพพะเข็ญระงับ โอม พุทธัง กูจะสีใส่คู่แต่งงาน คู่แต่งงานก็มีอายุยืนยาว ดอมกันเฒ่า เฒ่ามีลูกเต้าตั้งแต่ผู้ดี เป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ กูจะสีใส่คนทุกข์ยาก ก็กลับเกิดเป็นคนรวย กูจะสีใส่ควาย ก็เป็นควายเขาแก้ว กูจะสีใส่ร้านค้าเปิดใหม่แล้วให้มั่งมีเงินคำ กูจะสีใส่ผู้นำ คอยเป็นหลักไส้ของประเทศ กูจะสีใส่นักเวท คอยเป็นเมืองหลวง กูจะสีใส่พวงนักเรียน คอยเป็นดีบ่น้อย กูจะสีใส่คอยขา คอยขา กูกลับเกิดเป็นไม้
โชคเจริญก้าวหน้าเบ้อ ก้าวหน้า ก้าวหน้า เจริญเบ้อ
เสีย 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 มื้อนี้เป็นมื้อดี มื้อนี้อมตะตัว โขกใบนี้เป็นโขกใบจันทร์ ขันอันนี้เป็นขันพิเศษ ปุณณเกตก่อนลงมา เทวดาเอามาสู่ เอามาอยู่ในพาขวัญ สองสามีภรรยาคนคู่จึงได้อยู่เป็นซุ้มแจ้ง ให้มาอยู่เป็นหมู่ซุมแซว ผู้แข็งแรงแก่กล้า เบิกหน้าคนชม เสียงต้มต้มขี้คืน ให้ล้นเลือนคนทั้งหลาย มีของขายเต็มบ้าน มีอยู่บ้านเนืองนอง มีข้าวของเต็มบ้าน ให้ทุกคนได้นั่งเป็นเศรษฐี สองสามีคนคู่ให้เจ้าอยู่ถาวร เวรกรรมนั้นทั่วสหายผู้ ความโกรธนั้นหนี กินเป็นหนีใหญ่มีมาไข่ ความจังไรอย่ามาพาม
อย่าพา อย่าพา เอามา มา มา เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ขอเป็นวันโตวัน
โชคได้ โชคได้
อย่างเด้อ
7 วันที่ 7 เดือน 3
นี่แหละ มื้อนี้ ชื่อทางนั้นมา ชื่อทางนี้เอาไป บัดนี้จดไว้ว่า ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนะเนาะ ต่อไปอำนาจเนาะ ตายไปเฒ่าไปแล้ว ไปให้ลอง ไปลองกัน ผู้มันนำดีสองคน ผู้มันนำดี เออ ไป บ่ นายกสมศักดิ์เพิ่นบ่ได้ไป ผมไป
ไป ผมไป รองผมไป
รองเพิ่นไป
ทหาร
เพิ่นพาอันสมาชิกไปเที่ยวอยู่อันสะหวันนะเขต มีแต่รองเพิ่นไป นายกสมศักดิ์บ่ได้ไปมื้อนั้น มื้อไปจำปาสักนั่น
ชาติไทยเลยนะ
ว่าไปอีกนั่นน่ะ เอาไปอีกนั่นน่ะ เนี่ย ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นมาทางไหนอยู่ครับ เอาหลอนจอกเลยเด้อ ตำจอก
มาแน่ที่ละนะ เอาแน่ที่ละ เพิ่นสิได้แบกมือไปละ
บ่ได้ มันบ่ตำจอก
จำกันไว้แล้ว มีอะไรก็ประสานกัน ปลัดน้อย แต่ใหญ่ ปลัดน้อย โอ้ย บรรยากาศดีหลาย
บ่อยากให้เมือบ้านไป นี่เราอยู่บ้าน
ฝากไว้เด้อ ความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนเด้อ มีหยังค่อยเว้ากันเด้อ ร่วมกันเด้อ ร่วมกันมาเด้อ ค่อยๆ เข้ากัน บ่เป็นหยังดอก จะเมื่อก็บอกกัน มีหยังที่มันไปบอกผมก่อน ก่อนที่จะไปก็คุยกันก่อน ร่วมกันก่อนเด้อ
คือจะบอกว่า
แม่น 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 แม่น
ผาสวง งูสวง หงสาว หงท้าว หงนาง ปราสาทหิน งามสง่า เทพเทวาบนฟ้าเสกสรร
ย่านแต่เจ้าเมืองเฮาบ่ท้อทางพุ้นน่ะเนาะ
ก่อนเข้าเสาเส งามเด้น้องสาน้องเวียน ได้มาพบพ้อนวลละอออาย ตกตะลึง สาวศรีเมือง หมายเลข 1 งามแท้งาม บาดใจ บุญออกพรรษา จุดธูปเวียนเทียนงานวัดคืนนั้น สองเฮาเคียงคู่กัน น้องบอกอ้ายแนมเบิ่งจันทรา แล้วน้องยังบอกว่าฮักอ้ายเท่าฟ้า อ้ายก็บอกน้องว่าอ้ายฮักน้องเท่าแผ่นดิน สาวศรีเมืองเอ๋ย จำอ้ายได้บ่ลา สิ่งที่เฮาสัญญา วันออกพรรษาจะมาหมายมั่น ค่าดองสินสอด บ่าวสวรรค์บ่เคยหวั่น สิ่งที่เฮาคาดฝัน ย้านสาวศรีเมืองหลอกบอกบ่จริง
จัน จัน จัน
เพิ่นก็ยังได้นำในเพลง <laughs> ขอบใจหลายๆ ที่ได้
ถิ่นบัวขาว บุณฑริกบ้านเฮาน่าชม เฮือนยางลำโดม สุขสมเมื่อลมพริ้วผ่าน ข้าวปุ้นสาวเจ้าเก่าผู้คนกล่าวขาน หลักเมืองศูนย์รวมดวงมาร คือถิ่นสถานเคารพบูชา แก่งอีเขียว ใครได้มาเที่ยวสุขใจ สายธารเย็นใส หล่อเลี้ยงพฤกษ์ไพรพื้นป่า ช่องตาอู ช่องทูลาวไทยไปมา ภาพเขียนโบราณล้ำค่า บอกความเป็นมาเมื่อ 5,000 ปี บุณฑริกบ้านเฮา ถิ่นเก่ารุ่งเรืองนานมา พระธาตุนางพญา เล่าขานตำนานความดี ภูหินด่าง เส้นทางหินงามหลากสี หมอกขาวปุยปานสำลี ความงามถิ่นนี้เหมือนแดนสวรรค์ ถิ่นบัวขาว บุณฑริกบ้านเฮาสุขสม ขึ้นภูฝอยลม ทิวเขาน่าชมตระหง่าน แดนหญิงงาม ผ้าทอหัตถกรรมจักสาน แหล่งผู้คนชนโดมไหลผ่าน สื่อเป็นตำนาน แดนถิ่นบัวขาว บุณฑริก